ชีวิตอ่ะ มันก็คือธุรกิจ เป็นแค่ครูอ่ะมันจะไปรวยอะไร อาชีพข้าราชการอ่ะ เป็นอาชีพที่มีเงินผ่านมือเยอะ ยกตัวอย่างง่ายๆ จัดซื้อจัดจ้าง ไปเสร็จเนี่ย เขียนไปเลยแพงๆ แต่ว่าซื้อของราคาถูก ไม่มีใครเขารู้หรอก กำไรทั้งนั้น และอย่างค่าอาหารกลางวันนะโอ้ ข้าวผัดหมู หั่นหมูชิ้นเล็กๆใส่ผักลงไปเยอะๆอาหารเพื่อสุขภาพ ลดต้นทุน ใครๆเขาก็ทำกัน แล้วอย่างงบซ่อมบำรุงเนี่ยนะ ย้ายพี่ต้องสอนเลย เราก็ไปดีลกับร้านค้า เบิกค่าวัสดุไปเลยสองเท่า แล้วเอากำไรมาแบ่งกัน เนี่ย วินวิน แบบเนี้ยเขาเรียกว่า
สารเลว
คุณเป็นใครเนี่ย
คุณคิดได้แค่นี้เหรอ ผมเป็นแค่ครูคนหนึ่ง แค่อยากจะมีความสุขกับการได้ทำอาชีพนี้
ความสุขมันกินได้เหรอ
ผมก็แค่อยากทำสิ่งดีๆ ตื่นตั้งแต่เช้าแต่งตัวเรียบร้อย ได้ไปเจอนักเรียน ได้ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ได้สอนเขา ในเวลาที่เขาไม่เข้าใจ ผมก็แค่จ้ำจี้จ้ำไชจนกว่าเขาจะได้ ถ้ายังไม่ได้ก็สอนพิเศษเขานอกเวลา การเอาเปรียบเด็กๆมันไม่เจริญหรอกครับ ถ้าผมจะเป็นแค่ครูเงินเดือนน้อยๆ แต่สิ่งที่ผมทำ ผมมั่นใจ ว่ามันเป็นสิ่งที่คนมีจรรยาบรรณควรทำ
โอ้โห บ้าหรือเปล่า ทำงานนอกเวลามันได้ค่าโอทีหรือไง ขาดทุน แบบนี้ทำให้ตายยังไงก็ไม่ได้กำไรหรอก
แล้วคุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ
นี่นี่ สอนนอกเวลาเก็บตังค์ไปเลย
ผมสอนฟรี
จะไปคุ้มอะไร
แค่ได้เห็นรอยยิ้ม ผมก็ว่าคุ้ม
ทำได้นะเอ็งรวย
ต่ำช้า
แล้วเอ็งอ่ะรวยยังตอนเนี้ยฮะรวยหรือยัง
แล้วทำไมต้องอยากรวย ยิ่งรวยก็ยิ่งมีห่วง พอห่วงแล้วก็ทุกข์ ยิ่งเงินทองที่คุณหามาได้จากการทำแบบนี้ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ความสุขของผมคือการได้เห็นพวกเขาได้เติบโตอย่างที่ควรจะเป็น
สิ่งที่แย่ที่สุดไม่ใช่แค่การทำการทุจริต การเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็เท่ากับทุจริตเช่นกัน
ถ้าทำอย่างผมได้นะ คุณรวย รวยไหมล่ะ ไม่น่าเลย